สวัสดีครับ บรรยากาศยามเย็นอีกหนึ่งวันครับ กับโครงการ Mountain เก้า ครับ ห่างถนนจปรเพียง ห้าร้อย เมตรเองนะครับ บรรยากาศวิวเขาชัดๆครับ เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ ลูกค้า แบ่งล็อกละหนึ่งไร่ครับ ตรงนี้เรากำลังจะเตรียมพัฒนานะครับ ก็จะโถมเท่าถนนเลยนะครับ จากพื้นเดิมนะครับ ถนนในโครงการกว้าง สิบ เมตรนะครับ ทำแอดฟันครับ ลาดยางมะตอยเรียบร้อย ในแปลงสามารถขุดบ่อน้ำได้หนึ่งบ่อเลยนะครับ แบบนี้ มีพื้นที่ตัวอย่างนะครับ ที่กำลังจะเตรียมโถมครับ เอาภาพบรรยากาศมาให้ชมก่อนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆครับ ถนนด้านหน้าคือถนนต้นกระบกเขาน้อยนะครับ อันนี้ผมอยู่บนดาดฟ้าสำนักงานครับ สนใจก็ติดต่ออิศราได้เลยนะครับ ยังไงครับ ขอบคุณมากนะครับ